วันนี้ก็มาแต่งหน้านะคะ เพราะเดี๋ยวตอนเที่ยงมีนัดสัมภาษณ์หนังสือ Volume นะคะ Makeup Artist and Hair Stylist ค่ะ ติ๊กกี้ค่ะ
ติ๊กกี้ by อี ทู ดี
ติ๊กกี้ by อี ทู ดี นะคะ ค่ะ
อืม
โอเคก็คือหลังจากลงแป้งลงอะไรเสร็จแล้วชีก็ฉีดน้ำแร่น้ำมนต์ใส่หน้าพี่พิมพ์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ
อืม จะใส่ไฟให้
ค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของดวงตาที่ชีไรให้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะสวยค่ะ คิ้วทรงนี้ค่ะ แผ่นเขียวบ่เคยได้จี้เลยเนอะ
เรื่องของมึง
ชอบมากเลยขนตาปลอมไปเลยนะคะก็ แบลนิดนะคะ sorry ค่ะ เกิดมาสวยไม่จริงก็เลยต้องแต่งให้สวย ที่กำลังทาสีด้านค่ะ
สี ที โอ เอ ค่ะ
ติดทอง Four Season ค่ะ ตักมารุยา เอิ่ม ตักมายุยานะ
Into a park.
กำลังทาสีตึกค่ะ สีคอนทัวร์หน้าเป็นรูปตัว E
Inside the park, remnants of the castle walls and gates, including Somei Yoshino, Shidare Zakura, and Yae Zakura. Each variety has its own peak blooming season, so visitors can enjoy cherry blossom flowers over a period of several weeks.
อยู่ เฉยๆ อืม อย่างสั้นว่ะ
The castle ruins are also home to a unique variety of cherry blossom. Originating here in Komoro, it is a variant of the Yaebeni Shidare variety of cherry blossom tree that features particularly vibrant flowers. Each blossom has eight petals. Compared to other cherry blossoms in the area, they have a deeper, more flamboyant color.
เม้มปากเบาๆ เม้มเบาๆพอแล้ว
They also bloom longer than most, lasting until late April. There are only three old-growth Komoro Yaebeni Shidare trees left in Japan, and they are all found here. So private individuals
ยืนรถหันมา
public institutions
ยืน ยืนยืนรถอีแตนนะคะ ปีนี้
<laughs>
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
Land to the west,
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
นิดนึงเพิ่มความ
Paintings made here as part of
อีกนิดนึงค่ะ
หวานให้ดวงตา
three hundred years ago.
เพิ่มความหวานให้ดวงตาค่ะ การใส่กลิตเตอร์เรมรู้ของชีค่ะ
มองบนค่ะก้มลงหน่อย
Traveling south from Chikuma City, we come to Takato, a community set among mountains in Ida City.
มองบน อืม
Takato was once a prosperous castle town. After the castle was destroyed, cherry blossom trees were planted on the site.
Over fifteen hundred cherry blossom trees.
ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าจะไปงานอะไร เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ผมหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็พร้อมไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จค่ะ
ชียังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพร้อมไปแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ by Tiki Etude นะคะ ติดต่อได้นะคะ
ตีสอง
สวัสดีค่ะ เพิ่งถ่ายเสร็จนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์เสร็จ มีคนสวยแต่งหน้าให้ค่ะ แล้วก็ทำผมด้วยกรุบกริบ เหนื่อยมากค่ะ ไงคะเซอร์ไพรส์ไหมคะทุกคน โอเคนะคะ